สวัสดีครับ ก็มาพบกับทีม Epson FanClub แอดมินกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะสาธิตขั้นตอนการติดตั้ง Driver เครื่องพิมพ์ Epson EcoTank ผ่านสาย USB ครับ ว่าขั้นตอนการติดตั้ง Driver ด้วยพอร์ต USB เนี่ยมีความยุ่งยากหรือว่าใช้งานอย่างไรนะครับผมซึ่ง ขั้นตอนของการติดตั้ง Driver แบบ USB เนี่ยเครื่องพิมพ์ Epson จะใช้วิธีการเดียวกันทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้ผมจะสาธิต วิธีการติดตั้งของสินค้ารุ่น Epson L 3550 นะครับ ก็ เช่นเดิมครับผมเว็บไซต์ที่แนะนำให้เราดาวน์โหลด Driver ของทาง Epson ก็จะเป็นเว็บไซต์ www นะครับ epson.sn ครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ที่ทางทีมแอดมินจะแนะนำให้ลูกค้าหรือว่าเจ้าหน้าที่ของร้านค้านะครับ ไปดาวน์โหลด Driver ของ Epson ครับ กด Enter ไปครับ จากนั้นนะครับเราสามารถกดค้นหาชื่อรุ่นสินค้าได้เลยครับ ตามตัวอย่างจะเป็น L3550 ครับ จากนั้นกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อเจอรุ่นสินค้านะครับ ดาวน์โหลด Driver จะอยู่หัวข้อ Setup ครับ จากนั้นกดเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เลือกหัวข้อดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะได้ Driver ของทาง Epson ที่เป็น Driver มาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเอา Driver วางที่หน้าจอนะครับ เพื่อจะได้เห็น ขั้นตอนอย่างชัดเจนครับ สำหรับขั้นตอนที่ 1 นะครับ ผมจะสาธิตวิธีการติดตั้ง Driver พร้อมกับเครื่องพิมพ์ Epson EcoTank ที่อาจจะอยู่หน้าร้านหรือว่าอยู่ที่บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมเครื่องพิมพ์จำเป็นจะต้องติดตั้งน้ำหมึกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง Driver ครับ ได้ Driver มาแล้วนะครับ กดดับเบิลคลิกได้เลยครับ เพื่อทำการแตกไฟล์แล้วก็เริ่มขั้นตอนของการติดตั้ง Driver ครับ รอสักครู่ครับ ปรากฏหน้าต่าง Driver ที่เป็น Install Navi แล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดยอมรับเงื่อนไขครับ กด Yes ครับ ติ๊ก Allow ทั้งคู่นะครับ จากนั้นกด Next ครับ ยืนยันการติดตั้งน้ำหมึกนะครับ ว่าเราติดตั้งน้ำหมึกที่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด I have finished ได้เลยครับ จากนั้นกด Next ครับ ตัว Driver เนี่ยเขาจะดาวน์โหลดตัว Printer Driver เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ PC เราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า Hotspot มือถือไว้ด้วยนะครับ ตัว Printer Driver เนี่ยก็จะเริ่ม install ตัว Driver เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ PC ครับ จากนั้นก็จะตามด้วย Scanner Driver ครับ โอเค ถึงขั้นตอนของการเลือกวิธีการเชื่อมต่อนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อด้วยการใช้วิธีการเชื่อมต่อด้วยสาย USB ครับผมตาม ที่จั่วคลิปไว้เลยนะครับ เลือกวิธีการ Connect ด้วย USB ครับ จากนั้นกด Next ครับ ทีนี้ขั้นตอนนะครับ ทีนี้เขาก็จะแจ้งว่า ให้นำสาย USB printer ครับ มาเสียบที่ตัวคอมพิวเตอร์ PC ได้เลยครับ พอร์ตของ USB นะครับของเครื่องพิมพ์จะอยู่ด้านนี้นะครับ เสียบสาย USB ไปให้ถูกต้องนะครับ โอเค เมื่อเสียบสาย USB เสร็จแล้วนะครับ ก็นำอีกด้านหนึ่งนะครับ มาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ PC ครับ เสียบ USB ให้แน่นนะครับ จากนั้นคอมพิวเตอร์เขาก็จะ detect เจอว่ามีการนำสาย USB เครื่องพิมพ์เนี่ยมาเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ครับ จะขึ้นเป็นตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้น ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มต้นทำงานได้เลยครับผมตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์เสริมเพิ่มเติมครับ ท่านใดที่ต้องการซอฟต์แวร์เสริมเพิ่มเติมตัวไหนสามารถติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็กด install ได้เลยครับ ตามตัวอย่างนี้ผมจะไม่ติดตั้งเสริมนะครับ เพื่อความรวดเร็วของตัว คลิปวิดีโอครับผม จากนั้นกด next ครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ เราสามารถกด print test page ได้ครับว่าการเชื่อมต่อผ่านสาย USB ตัวนี้เนี่ยเรียบร้อย complete ดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเอากระดาษมาใส่ ใส่กระดาษที่หลังเครื่องพิมพ์ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเตรียมของให้ใหม่
ดึงถาดออกมาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดคำว่า print test page ได้เลยครับ เครื่องพิมพ์สามารถพิมพ์งานได้ตามปกตินะครับ ผ่านพอร์ต USB ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานพิมพ์ครั้งแรกครับ จากนั้น Driver กด Next ต่อได้เลยครับ ขั้นตอนการ Checking Firmware นะครับ เขาก็จะเช็คว่าตัว printer เราเนี่ย ตัวใช้ firmware ตัวล่าสุดหรือเปล่านะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้กด skip หรือว่ากดข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีข้อความขึ้นมากด skip ไปเลยครับ โอเค ขั้นตอนการลงทะเบียนสินค้าก็กด skip ได้เลยครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้ง driver แบบ สาย USB นะครับ กรณีเครื่องปริ้นเนี่ยอยู่กับเรานะครับ หรือว่าอยู่ที่หน้างานไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ติดตั้ง driver ให้กับลูกค้าด้วยคอมพิวเตอร์ที่ลูกค้านำมาเองนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ซื้อตัวคอมพิวเตอร์คู่กันกับปรินเตอร์ หากต้องการติดตั้ง driver แบบ USB สามารถทำตามตัวอย่างคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับตัวอย่างที่ 2 นะครับ จะเป็นการติดตั้ง driver แบบ USB นะครับ กรณีลูกค้าเนี่ยกลับไปติดตั้งหมึกเองที่บ้าน หรือว่าคอมพิวเตอร์ลูกค้าซื้อที่ร้านค้า แต่ต้องการให้ติดตั้ง driver ของเครื่องพิมพ์ Epson ไปด้วย โดยที่เครื่องพิมพ์เนี่ยไม่ได้อยู่กับเราที่หน้างานนะครับทำอย่างไรครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็น driver ที่เราโหลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดกรณีใครต้องการวิธีการติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ กด ดับเบิลคลิกนะครับ ติดตั้ง driver ตามปกติเลยครับ รอสักครู่ครับ จากนั้นก็ทำตามวิธีการเหมือนวิธีการแบบแรกครับ กดยอมรับเงื่อนไข กด yes นะครับ ติ๊ก allow ทั้งคู่ครับ กด next ครับ จากนั้นติดตั้งหมึกยืนยันการติดตั้งหมึกนะครับ กด next ครับ เพราะว่าเราก็มีคำถามลูกค้าจากหลาย ๆ ท่านนะครับว่า อยากให้ร้านค้าติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์ให้ก่อนแบบ USB แล้วค่อยกลับไปใช้งานที่บ้าน เพราะว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็ลูกค้าไม่สะดวกติดตั้งหมึกที่ร้านค้าเนี่ยอยากจะกลับไปเติมหมึกเองที่บ้านนะครับ แต่ อยากให้ลง driver ด้วยก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ รอสักครู่ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ PC เนี่ยก็กำลัง install driver นะครับ แล้วก็สแกนตามลำดับครับผม จากนั้นขั้นตอนนี้ก็นะครับจะเลือกวิธีการเชื่อมต่อซึ่งเราจะใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบ USB ครับ เลือกแบบ USB ครับ จากนั้นกดถัดไปครับผมกด next ถึงขั้นตอนนี้ครับเราจะไม่มีคอมพิวเตอร์ โทษทีครับเราจะไม่มีปรินเตอร์อยู่หน้างานเพราะว่าลูกค้าต้องการไปติดตั้งหมึกเองที่บ้านนะครับ แล้วต้องไปเชื่อมต่อ USB ภายหลังก็ให้กดตรงนี้นะครับ Do not connect now ติ๊กตรงนี้นะครับผม จากนั้นกด next ได้เลยครับ จากนั้นกด finish ครับผม โอเคทีนี้ สมมุติว่า เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเรามีปรินเตอร์อยู่หน้างานแล้ว ยกตัวอย่างนะครับลูกค้าติดตั้ง driver เสร็จแล้วกลับมาถึงบ้าน ก็หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะครับมี ตัวปรินเตอร์เนี่ยอยู่ที่หน้างานแล้วโอเคทีนี้เราเพียงแค่ นำสาย USB นะครับมาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ PC ครับ ก็เสียบสาย USB ปกติเลยครับ โดยปกติหลังจากที่เราเสียบสาย USB ไปนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีการ detect เจออุปกรณ์นะครับเราสามารถ ตรวจเช็คได้ว่าตอนนี้ เขาสามารถพิมพ์งานได้หรือยังนะครับโดยการ เปิดตัว Microsoft Office ขึ้นมาก็ได้ครับสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวอย่างผมจะใช้เป็น Microsoft Word ละกันครับ โอเค เปิดเอกสารว่างขึ้นมานะครับ จากนั้นลองทดสอบการพิมพ์ดูครับใส่กระดาษไป1ใบครับผม
2092
แล้วก็เลือกคำสั่งพิมพ์นะครับไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง print ครับ จากนั้นเลือก Epson L 3550นะครับสังเกต เขาจะขึ้น status ว่า ready แล้วนะครับก็คือเครื่องพิมพ์เนี่ยมีการนำมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ PC ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเช็ค driver ว่าเป็น driver ที่ถูกต้องไหมนะครับกดคำว่า printer property ครับ ก็จะเป็น driver ของทาง Epson นะครับ ทีนี้ลองพิมพ์ดูครับผมว่าพิมพ์ได้ไหมนะครับ เครื่องพิมพ์ก็พร้อมทำงานโดยทันทีนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ทางร้านค้าเนี่ยติดตั้ง Driver ในคอมพิวเตอร์ PC ไปก่อนนะครับ โดยที่ว่าปรินเตอร์เนี่ยยังไม่อยู่ที่ร้านค้าหรือว่าอยู่กับตัวณเวลานั้นนะครับ สามารถทำตามวิธีการที่ 2 ได้เลยครับ ซึ่งเป็นวิธีการเชื่อมต่อแบบ USB นั่นเองครับผม หากท่านใดมองว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Epson FanClub Channel ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ